เสียงเปิดเรื่องเริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงฝนพรำเบาๆ เสียงลมพัดหลอดเข้ามาทางช่องประตูเหล็กเก่าๆ กลิ่นอับของโกดังเก่าลอยอบอวลปนกับกลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้เก่า อิทธิพล ชายวัยสามสิบกลาง ยืนมองป้ายกิจการโรงศพอิทธิพรที่เพิ่งติดเสร็จเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เขาเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากก่อนจะถอนหายใจยาว ในที่สุดก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองสักที โกดังแห่งนี้อยู่ชานเมืองเชียงใหม่ เป็นโกดังที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า สิบห้า ปี เดิมเคยใช้เป็นโรงเก็บของ แต่เพราะราคาค่าเช่าถูกมาก อิทธิพลจึงตัดสินใจเปิดเป็นโรงศพ เขาเคยทำงานอยู่ในวัดมาก่อน ช่วยพระจัดงานศพอยู่หลายปี รู้วิธีแต่งศพ ฉีดยา จัดดอกไม้ เรียกได้ว่าเป็นมืออาชีพในวงการศพคนหนึ่ง เขาใช้เวลาเกือบสองอาทิตย์ในการตกแต่ง แบ่งพื้นที่เป็นห้องเก็บศพ ห้องเย็น ห้องแต่งศพ และโซนวางโลง โลงไม้หลายใบวางเรียงซ้อนกัน บางใบใหม่เอี่ยม แต่บางใบมีรอยแตกตรงมุมและคราบเหลืองแปลกๆ อิทธิพลได้ลงมือสองพวกนี้มาจากโรงงานร้างแถวลำพูน ราคาถูกกว่าท้องตลาดหลายเท่า แต่คนขายก็เตือนแปลกๆว่า ถ้าได้ยินเสียงอย่าไปเปิดดูนะพี่ เขาหัวเราะไม่คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าคนขายแค่พูดขู่ให้รู้สึกขลัง คืนแรกหลังจากติดตั้งอุปกรณ์เสร็จทุกอย่าง เขานั่งจิบกาแฟอยู่ตรงโต๊ะไม้เล็กๆหน้าโกดัง แสงไฟจากหลอดนีออนส่องกระพริบกระพริบเหมือนจะดับทุกครั้งที่ลมพัด อิทธิพลมองรอบๆเงียบสนิท มีเพียงเสียงน้ำฝนตกกระทบหลังคาและเสียงจักจั่นในพงหญ้าข้างทาง เขาลุกขึ้นเดินตรวจห้องเก็บศพ ประตูเหล็กบานใหญ่ส่งเสียงเอียดเมื่อเปิดออก อุณหภูมิข้างในเย็นชื้นจนเห็นลมหายใจตัวเอง แสงไฟสลัวสะท้อนบนผนังที่มีคราบดำเหมือนเชื้อรา โลงไม้สิบกว่าใบวางเรียงกัน กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก แต่ยังมีอีกกลิ่นหนึ่งแทรกอยู่เบาๆ กลิ่นเหมือนดินเปียกปนเลือด กลิ่นที่คนเคยอยู่กับศพจะจำได้ดี เขาเดินไปหยุดตรงมุมสุดของห้องที่มีโลงไม้เก่าสีดำใบหนึ่งวางอยู่ลำพัง บนฝากระดานมีรอยเคาะเป็นจังหวะเบาๆ